โอ้โห
คุณคุณนะ
นี่เทพนะเนี่ย
เขาคุ้นคุ้นผมคุ้นคุ้นมากเลย
หูดีไซน์ได้ขนาดนี้ไม่ธรรมดา
คุ้นคุ้นแม้กระทั่งเบสที่ใช้ด้วยกับชื่อคลิปที่ส่งมาว่านะ
ทำไมอะพี่ เบสพี่ปะเนี่ย
กำลังสงสัยเพราะชื่อคลิปจากนายอธิษฐานนายอธิษฐานเนี่ยลูกศิษย์ผม
นั่นไง
เด็กที่พายับและเบสตัวนั้นนะผมขายต่อไป
นั่นไง
แน่ๆเลยแต่ว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับว่าส่งเข้ามาแบบนี้คือสิ่งที่เรากำลังอยากได้ในสนามปล่อยขอ่งนะฮะ
ชัดเลย เออ ใช อันนี้คือเป็นต้องขอชมเลยว่าเป็นไอเดียที่ดีแล้วก็เป็น
อืม
creative idea ที่น้องๆหลายคนต้องเอาพอเวลามันฝึกเรื่องสเกลฝึกเรื่องคอร์ดไปแล้วอ่ะมันต้องเอาไปใช้ได้แบบนี้
อืม อืม
คิดแล้วมันแบบวางคอร์ดแล้วตัวเองเล่นเมโลดี้ได้แล้วกลับมาวางคอร์ดต่ออะไรอย่างเงี้ยมันอันนี้มันถือว่ายอดเยี่ยม
อืม นะเห็นไหมได้หน้าเราถึงอาจารย์ใช่ไหม
อาจารย์ดีเนี่ยเออ
แจ๋วแจ๋วแจ๋วทำดีซ้อมต่อไปเข้าท่าแล้วอืม
โอเคในช่วงสนามปล่อยของเนี่ยในตลอดเดือนทั้งกรกฎาคมนี้เนี่ยเป็นการ cover เพลงจาก
ครับผม
เอ บี Normal พี่
ครับผม
ซึ่งสิ้นเดือนนี้เนี่ยเขาจะมีคอนเสิร์ตกับเราที่ Live at G
อืม
เต็มเต็มเต็มวง
แล้วก็จะได้รับรางวัลกับเขาเองเลยจากมือเลยนะฮะ
อ่า คลิปไหนเจ๋งได้รับรางวัลนะครับก็ยังส่งเข้ามาได้อีกไม่ใช่ว่าอันนี้ก็เป็นหนึ่งอันนะที่เราได้เห็นกันแล้วรู้สึกว่าโอ้โหอันนี้เจ๋ง
อ่า ใครเป็นคนใครเป็นคนคัดอันไหนเจ๋งเนี่ยวงเขาเองใช่ไหมหรือ
อ่ะวงเขาเองด้วยเดี๋ยวเราจะมีคลิปให้ทางพี่ๆ
วงเขาเองนะอืม
เอ บี Normal เนี่ยได้ชมกันนะครับ
ครับผม
ว่าอันไหนเขาถูกใจก็ได้ของรางวัลกันไปนะครับผม
อืม
ติดตามความสนุกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม จี เอ็ม เอ็ม แซด ทางช่อง สิบหก และช่อง สามสิบสาม หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือจานดาวเทียมระบบ เค ยู Band ที่ ดี ที วี ช่อง สิบ และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็ม มิวสิก ดอท คอม สแลช ไลฟ์ หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้โดย search แอปพลิเคชัน GMM Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็ม มิวสิก ดอท คอม สแลช ไลฟ์ gmm Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี